สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการร่วมกิจกรรมและการมีส่วนร่วมในชุมชนกันนะคะ เรามาทบทวนบทเพลงชุมชนของฉันกันนะคะเด็กๆ บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกๆคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้มีสุขจริงเอ่ย เราไปทบทวนบทเพลงกันค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
เรามาเข้าสู่การเรียนรู้การร่วมกิจกรรมและการมีส่วนร่วมในชุมชนกันนะคะ เรามารู้จักความหมายกันค่ะ ชุมชนเป็นสถานที่ที่มีคนอยู่ร่วมกันจำนวนมาก มีความรักและความผูกพันกัน เมื่อชุมชนที่เราอาศัยอยู่มีกิจกรรม เราก็เป็นส่วนหนึ่งในชุมชนที่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมนั้นๆ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของชุมชน เป็นการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน เพื่อทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่ค่ะ การร่วมกิจกรรมในชุมชน ร่วมงานทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ ร่วมงานรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ ร่วมงานประเพณีและกิจกรรมของทางวัดในชุมชนค่ะ ร่วมงานประเพณีลอยกระทงในชุมชนและของจังหวัดที่เด็กๆอยู่ด้วยนะคะ เรามาดูการมีส่วนร่วมในชุมชนกันบ้างนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่น มีน้ำใจแบ่งปัน ช่วยกันเก็บกวาดใบไม้ สิ่งของที่ทิ้งแล้ว และทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อให้ชุมชนของเราร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ เรามาทบทวนพยัญชนะกันค่ะ ทอทหาร ทอ ทอทหาร ทอ ทอมณโฑ ทอ ทอมณโฑ ทอ หอหีบ หอ หอหีบ หอ เรามาทบทวนภาษาอังกฤษกันนะครับ W W X X Y Y Z Z เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ หนึ่ง ใบงานตามล่าหาพยัญชนะ และระบายสีพยัญชนะที่ถูกต้องค่ะ สอง ใบงานลากเส้นอักษรภาษาอังกฤษจาก A ถึง Z และระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ